การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ และรักของเราก็ใหญ่ สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง
สี่ สามสอง
เธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน
หนึ่ง
วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกพินบินเพื่อฝ่าลมและฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
โอ้
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
การเดินทางสร้างเราให้เติบและโตขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย เพราะรักในทางกว้างไกล เพราะรักในโลกกว้างใหญ่ พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ
ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกพินบินเพื่อฝ่าลมและฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา หนทางข้างหน้าที่เราเห็นเป็นธรรมดาที่ปัญหาขวางกันชีวิตต้องฝ่าฟันอุปสรรคนับพัน จักรยานก็คงเหมือนกันขวากน้ำเท่าไรไม่ยัน
แม้ว่าเราบากบั่นยอมผ่านพ้นไป
ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรายานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา จักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านสองล้อเรา
คิดกับกำนันนะคะ แล้วก็ท่านดาบชยุทธไว้อาจจะรวมตัวกันไปปั่นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเก้าวัดอย่างที่ท่านชยุทธบอกใครอยากไปปรบมือเลยค่ะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คอยฟังข่าวจากองค์การบริหารส่วนตำบลลำไทรอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็ต้องขอกราบกราบขอบพระคุณ ใครที่มาปั่นวันนี้มาร่วมงานในวันนี้ ขอกลับไปให้สุขภาพแข็งแรงพลานามัยสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่เจ็บไม่จนนะคะ แข็งแรงอยู่เป็นร้อยร้อยปีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเรียนเชิญท่านกำนันค่ะ
ครับเช่นกันครับขอขอบคุณนะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุนนะครับสภ.วังน้อยนะครับทางหลวงนะครับตำรวจทางหลวงแล้วก็ ทุกทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมแล้วก็ผู้ร่วมปั่นด้วยนะครับเราต้องสารงานต่อนะครับเพราะว่าเราเมื่อเร็วๆนี้วันที่สิบหกก็ปั่นเพื่อแม่ทีนี้เราก็ต้องปั่นเพื่อตัวเองมั่งนะครับเพราะฉะนั้นรักรักตัวเองก่อนเราถึงจะไปรักคนอื่นได้นะครับสุขภาพดีไม่มีขายนะครับอยากได้ต้องทำเองนะครับนะครับชอบไหมครับชอบขอเสียงหน่อยครับ ครั้งหน้าเอาอีกไหมครับ ครับก็เดี๋ยวก็ทานข้าวด้วยกันนะครับก็โครงการดีๆอย่างนี้ต้องขอบคุณสภานะครับแล้วก็เดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะครับก็ขอให้กลับไปนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับพลานามัยที่สมบูรณ์แล้วก็กลับบ้านเดินทางปลอดภัยด้วยสวัสดิภาพนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณท่านนายกจินตนาท่านเป็นทองนะและท่านกำนันนิกรท่านเป็นทอง